หมดอะมันมี10 กว่าแผลหายร่อนหมดเลย แกเป็นแผลเนี่ยแผลในรอยแผลหมดเลยจ้ะเนี่ยเมื่อก่อนเน่าแล้วตามนิ้วนี่เป็นหมดทุกนิ้วจ้ะ เน่าหมดเลยแล้ว
ตอนนี้สดชื่นหายดีเลย
จ้าจ้า
ผมเป็นหนักนะฮะที่คุณบินมาเจอผมนี่ผมเป็นหนักนะฮะถึงอาการว่าผมเดินไม่ได้เลยอ่ะ เป็นหนักมาก ผมยังขึ้นมาขนาดนี้ไม่ช่วงไม่กี่เดือนเอง ลองสิครับไม่ต้องไม่ได้เสียหายอะไรมากมาย ลองกินดูลองกินดู
เป็นเบาหวานเนี่ยเป็นเพราะว่าพี่ทำตัวเอง ก็เป็นคนชอบทานหวานไงคะ ก็ทานกาแฟใส่น้ำตาลเยอะๆ กินน้ำอัดลมกินของหวานเป็นประจำตาพร่านะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเตยเนี่ยเริ่มบวมทำอะไรก็เรี่ยวแรงก็ไม่ค่อยมีตอนแรกเป็นก็ตกใจนะ เราก็ต้องควรจะลดพวกน้ำตาลหรือแป้งลงเนาะแต่มันเป็นของชอบอะมันก็ทำใจลำบากอะไปสิคะ เพราะว่า ถ้าเราไม่ตรวจเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าน้ำตาลเรามันขึ้นเยอะ น้ำตาลพี่ขึ้นทีต้อง 250 พี่ก็ตกใจแต่นี้พี่ก็เลยต้องหยุดสิ ของที่เคยชอบแต่ละอย่างเนี่ยหยุดทานเลยค่ะ กินของเบต้าเฮิร์บค่ะ ซึ่งเป็นวิตามินที่คุณบินบรรลือฤทธิ์นะคะเขาเสนอทางออกทางรายการทีวีไหนแล้วก็ลองมาหลายอย่างแล้วอะพี่ก็เลยซื้อตัวเบต้าเฮิร์บตัวนี้มาลองทานดู ลองเลย อยากรู้จริงไม่จริง
ก็เลยตัดสินใจไปให้หมอตรวจเบิงหมอเขาก็เลยบอกว่า เอื้อยเจ้าเป็นเบาหวานเด้อโอ้ย เอื้อยก็ตกใจอย่างแฮงเพราะฮู้ตัวว่าเจ้าของเป็นเบาหวาน ก็จนเอื้อยได้มาพ้อวิตามินตัวนี้ เบต้าเฮิร์บลูกสาวก็เอื้อยก็ซอกมาให้กินว่าแม่เป็นโรคเบาหวานลองมากินตัวนี้เบิ่งดูว่ามันสิเป็นจังใด น้ำตาลขึ้นหลายมันสิลดบ่ กินมันก็บ่ยากหรอกค่ะเบต้าเฮิร์บนี่กินเช้ากินแลง แต่ว่าตอนนี้เอื้อยกินอยู่ประมาณ2 เดือนละกินปุ๊บ เอื้อยก็เลยไปตรวจเบิ่งโอ้ยบ่น่าเชื่อ น้ำตาลลดลงอีหลีว่ะ
พี่เป็นเบาหวานจากกรรมพันธุ์ เพราะว่าเนี่ยพี่ว่ามันเป็นโรคเวรโรคกรรมนะ ที่บ้านพี่เป็นกันทุกคนเลย พอป้าอาเป็นกันทุกคนเลยอะตัวผีก็เป็นอะ พี่รู้สึกกลัวมากเลยเบื่อไม่อยากเป็นเลยอะเบาหวานอะ พี่นะบอกก่อนเคยผอมสวยนะ ไม่ได้อ้วนแบบนี้แต่ตอนนี้น้ำหนักขึ้นมากเลยหมอบอกว่าอย่าเครียด ถ้าเครียดแล้วว่ามันจะทำให้น้ำตาลหญิงสูงขึ้นน่ะแต่ว่าเพียนน้ำตาลสูงตั้ง280นะไปหาหมอเอายามากินคุมยวน บางทีมันก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนี้ยสูงต่ำ บางวันถ้าสูงมากผีก็เวียนหัวไปทำงานไม่ได้เลยเนี่ยตัวเนี้ยนะผีทานได้2 อาทิตย์ผีว่ามันเห็นผลน่ะจากแค่ตอนแรกผีอ่อนเพลียแล้วก็ไม่มีแรงกันนะแล้วเข้าห้องน้ำบ่อย ตอนนี้มันเริ่มน้อยลงแล้วยิ่งบต้นเดือนนะหมอนัดให้ไปตรวจปรากฏว่ายิ่งชัดเจนเลยเพราะว่าน้ำตาลผีจะ280ลดเหลือ170ปกติไม่เคยต่ำกว่า100กว่าเลยเนี่ยพี่ดีใจมากเลย ผีหวานะ เราวันทานยาหม้ออยู่อย่างเดียวอะนะ บางครั้งนั้นอาจจะช้าลงไปนิดนึงแต่ว่าถ้าเราลองไปหา อาหารเสริมเนี่ยเบต้าเฮิร์บนะลองมาทานคู่กับยาหม้อลงแรกพี่ว่ามันน่าจะดีขึ้นนะ ช่วยเราได้เยอะค่ะ
สวัสดีเจ้า จื้อปี้เล็กนะเจ้า ก็เป็นนักแสดง อาชีพตี้ปี้นี่ก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะ นอนดึก กิ๋นข้าวบ่เป็นเวลา พักผ่อนน้อย มันก็บ่ค่อยสบาย เจ็บหัว มึนหัว เวียนหัว ก็เลยไปหาหมอ พอไปตรวจคุณหมอก็บอกว่าน้ำตาลนี่ขึ้นไป 300 ป๋ายเลยเนอะ ก็แต่ก่อนนี่จนมาบ่าเดี่ยวนี่ ปี้ก็เป็นเบาหวานมา 3 ปี๋ป๋ายละ ก็กิ๋นยาหมอมาเรื่อยๆ น้ำตาลมันก็ขึ้นพ่องลงพ่อง หยังพ่องมันก็บ่สบายตั๋วเนาะ คุณหมอบอกว่าอันถ้าน้ำตาลบ่ลงนี่จะต้องโดนฉีดยาเนอะ คือฉีดอินซูลิน ก็เป็นคนตี้กลัวเข็มฉีดยาเนาะ กลัวขนาดเลย หันแต่ก่อนอี่แม่เนาะ เป็นเบาหวานสูง ก็ต้องโดนจิ้มกู้วันกู้วันนี่ มากึ๊ดนะ อันถ้าอันตั๋วเฮาโดนพ่องนี่ยอมต๋ายดีกว่า ก็มาเจออันเบต้าเฮิร์บเนี่ยเจ้า หันอันอ้ายบิณฑ์เปิ้นเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ ก็เลยกึ๊ดว่าอ้ายบิณฑ์นี่คงจะบ่ซี้ซั้วเนาะ ก็เลยลองกิ๋นดู ไหนๆ ก็ไหนๆ ละ พอกิ๋นไปได้สักพักหนึ่ง รู้สึกว่าอาการมึนหัวเจ็บหัวเนี่ย มันเบาลง ก็เลยปิ๊กไปหาหมอแหมเตื้อนึ่ง ปรากฏว่าน้ำตาลลงเจ้า ปะท้อ ดีใจ๋ขนาดเลย ตอนแรกก็กึ๊ดเนาะว่าอันถ้าน้ำตาลบ่ลงนี่ คุณหมอตึงได้ฉีดอินซูลินหื้อ แต่ตอนเนี้ยน้ำตาลมันลงละ บ่ต้องละ บ่ต้องโดนเข็มฉีดยาแล้วเจ้า
โรคเบาหวานเนี่ย ถ้าใครเป็นแล้วก็ต้องรีบรักษาแต่เนิ่นๆ ผมขอแนะนำครับเบต้าเฮิร์บ ซึ่งมีส่วนผสมจากธรรมชาติ ปลอดภัย ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อผู้เชี่ยวชาญเบต้าเฮิร์บทั่วประเทศ ถ้าของไม่ดีจริง ผมไม่กล้าแนะนำหรอกครับ เบต้าเฮิร์บขอเป็นผู้ที่ดูแลคุณนะครับ